หน่วยวันลอยกระทง ขั้นตอนของการทำกระทงค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีต้นกล้วย ใบตอง ไม้กลัดนะคะ แล้วก็มีแม็ก มีดอกไม้ รวมไปถึงธูปเทียนที่เราจะใช้ปักกันก่อนลอยด้วยนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เด็กๆนะคะ ก็เตรียมนะ อาจจะเป็นคนที่บ้านนะ ผู้ปกครองนะคะ เตรียมต้นกล้วยนะคะ ขนาดก็แล้วแต่ความพอใจของเราได้เลยค่ะ ว่าจะใช้แบบเล็กหรือแบบใหญ่เนาะ แล้วก็คุยนะคะ ก็จะพยายามใช้ไม้กลัดเนี่ยให้ได้มากที่สุดเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเราใช้พวกตะปูหรือแม็กเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่วิบอกนะคะ ของพวกนี้จะย่อยสลายยากเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายสำหรับคนที่ลงไปใช้แม่น้ำลำคลองได้ด้วยนะคะ คุยก็จะใช้ไม้กลัดเนี่ยกลัด อันนี้ก็จะเป็นส่วนฐานของกระทงเนาะ เราก็กลัดให้เรียบร้อยเลย รอบๆแบบนี้นะคะ ก็พยายามต้องระวังนะ ในส่วนนี้เนี่ยเด็กๆอาจจะทำเองไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องอุปกรณ์ที่มีความแหลมคมเนาะ อาจจะเป็นอันตรายกับเด็กๆ เด็กๆอาจจะช่วยในการตัดแต่งนะคะ แล้วก็ใส่ดอกไม้นะ หรือว่าช่วยพับเนาะ พอทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาฉีกใบตอง เพื่อที่จะทำเป็นของตกแต่งขอบกระทงเนาะ ฉีกไว้อย่างนี้เลยนี่นะคะ เราก็ทำเป็นม้วนๆ เป็นแหลมๆแบบนี้ แล้วก็แม็กนะรอไว้เพื่อที่จะเอามาใช้ตกแต่งพร้อมกันนะคะ เราก็ทำไว้หลายๆอัน ซึ่งกระทงเนาะมันก็มีหลายแบบ เด็กๆจะทำเป็นแบบยากหรือแบบง่ายก็ได้ค่ะ มันขึ้นอยู่กับเรานะคะ นี่คุยก็เริ่มประกบติดแล้วนะ ทำเป็นแบบ2ชั้นแบบนี้นะคะก็ใช้ไม้กลัดกัดลงไป จนรอบกระทงเลยค่ะเด็กๆ
ลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเช ญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้
เมื่อเรานะคะติดตัวรอบกระทงแล้วนะคะ เราก็เอาดอกไม้เนาะมาตกแต่งดอกไม้อะไรก็ได้นะคะ สีสันสดใสที่เราชอบ หรือว่าที่สามารถหาซื้อได้หรือว่าที่บ้านเรามีดอกอะไรสวยๆเราก็สามารถที่จะเอามาใส่กระทงของเราได้นะคะ พอใส่ดอกไม้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ติดธูปติดเทียนนะคะ เสียบลงไปที่กระทงเลย วันลอยกระทงปีนี้นะคะ ถ้าเด็กๆได้ไปลอยกระทงกับคนที่บ้าน อย่าลืมส่งภาพมาอวดคุณครูบ้างนะ เพราะว่ากิจกรรมลอยกระทงปีนี้นะคะ ก็อาจจะมีจัดเนาะอย่าง New Normal ได้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว บ๊ายบายค่ะเด็กๆ